สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไผ่ พงศธรไม่ท้อเปิดร้านลาบคนบ้านเดียวกันไม่อายทำกินสู้พิษโควิดยังคงได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าสำหรับสถานการณ์โควิดที่ส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานรวมถึงการใช้ชีวิตของใครหลายคนบางส่วนก็ได้ตัดสินใจปิดกิจการร้านค้าของตัวเองเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวในขณะที่อีกด้านก็เริ่มหันมาทำอาชีพเสริมหรือแม้กระทั่งปล่อยของรักหารายได้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิงที่ถูกเลื่อนและยกเลิกตารางงานต่างๆไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวเช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไผ่ พงศธรศรีจันทร์ที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าเปิดร้านลาบใช้ชื่อว่าคนบ้านเดียวกันเพื่อหารายได้เสริมซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาเปิดร้านตามนโยบายรัฐบาลอีกครั้งและหากมีว่างจากงานในวงการเมื่อไรหนุ่มไผ่ก็จะแวบเข้าไปที่ร้านเพื่อลงมือทำอาหารให้แฟนๆได้ทานด้วยตัวเองหลังจากเปิดร้านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมามีแฟนเพลงแวะเวียนมาเยี่ยมมาหากันบ้างแล้วก็มีลูกค้าประจำที่มาทานกันทางร้านเองก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดวันไหนที่ตัวเองว่างก็จะเข้ามาร้านทำอาหารให้แฟนๆได้ทานกันด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ